ปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับ ผมมี เหรียญพ่อท่านคล้ายปี 27 นะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ปี 27 แต่ว่าออกที่จังหวัดสมุทรสาครนะออกวัดคลองมะเดื่อนะครับ เนื้อทองแดงลมดำสวยเดิมนะครับ หลังพระคาถาพุทธังอรหังพุทโธแบบนี้นะครับ เหรียญทรงไข่มีหูในตัวด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคล้ายหน้าตรงครึ่งวงนะครับองค์นี้ได้สวยได้เดิมนะครับเม็ดตาแบบนี้คมเลยนะครับใบหน้าหลวงพ่อ สวยงามนะครับเส้นคอแบบนี้นะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายนี้เปิดไว้170นะครับ170 บาทรวมส่งปี 27 อายุพระ41 ปี นะครับได้สวยได้เดิมนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับสายใต้นะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเกตวัดก่อหลักนะครับนั่งพานปี 37 นะครับแซยิด6รอบ72 ปีนะครับสวยเดิมนะครับผิวแดงๆนะครับ หลวงพ่อเกตนี้เปิดไว้200นะครับโค้ดกอไก่นะครับ กอไก่ตัวใหญ่แบบนี้นะที่สังคติ ผิวนี้แดงๆเลยนะครับแซยิด6รอบ72 ปี สายประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ สวยเดิมนะนั่งผ่านนะครับแดงๆเลยหลังพระปิดตารุ่นหนึ่งนะครับ9 ตุลาคม 37นะครับหลวงพ่อเกตนี่เปิดไว้200นะราคารวมส่งนะครับ องค์ตามนี้คลิปเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับพระเครื่องหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน